สวัสดีครับแม่ศรีไพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สีไพรค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ศรีไพรครับสวัสดีครับ
แม่ศรีไพรครับท่านผู้ชม อยู่ทั้งภูทั้งเขาคือกันได้นี่
ตึกปูของเขาเลยเนาะ
ครับ
ฝันว่าคืนนี่ฝันว่า ไปกับเด็กน้อยผู้หนึ่งมีผู้ชายมายำสิยำสิขา
ครับ
เอาได้อันเด็กน้อยผู้หนึ่งเนี่ยไปนำกลนจูงเด็กน้อยแล่นำกลนั่นแล่น
ครับ
คืนฝันเมื่อคืนนี่ อันว่าอันทั้งติดทั้งไปบ้านเก่า ต้องใช้เด็กไทยมันสิไปตกเก่าว่าจ้า คิดว่า
ไปบ้านเก่านี่บ้านเลขที่ตัวใดครับ
ไปบ้านเก่าก็หมดเรื่องงาน <laughs> บ้านที่ว่า
คุณอาบ้านเลขที่ตัวใดครับ บ้านเลขที่72บ่ครับเอาพี่แฟนมันอยู่ทางข้างพี่ครับ
72 72
บ้านเลขที่72 ครับ
72 72บัดนี้ ฝันว่าดังดองออกตัวเก่าอยู่
เป็นหยังคือสิว่าตัวเก่าไปบ้านเก่า
เก่าเก่าเก่า เป็นเก่าเก่าบ้านเก่าออกตัวเก่าฝันว่าใส่ยำ
ตัวเก่านี่มันตัวใดล่ะครับสิเอาตัวใดล่ะครับ
ยันสูเนี่ยมันจะออกตัวกลับ09
09 หรือว่า 18
บ่18คือสิบ่แม่นดอกคือ
บ่ครับ
เพราะว่าหยังสุก่อนฝันว่าผู้ชายเขาสิมาขาเขาสีหน้าเขาสิมาขายำคือกันนะมันยังออกเก่า90
ครับ
เอาพศ ฝันว่าเขายำนี่มันอยากออกอัน
บัดนี้เด็กน้อยเด้อครับยำนี่
เด็กหน่อยบ่ผู้ชายเด้ผู้ชายผู้ใหญ่ได้ยำ
ผู้ชายผู้ใหญ่บ่ครับ
บ่ชื่อคือ4 74ไปจักเนาะ74เลย
74
74ก็แม่น
74ก็แม่นบ้านเลขที่72
74สิเพราะว่าอันมันยิงก็4ผู้ชายก็7 ปกติยำก็เบิ่งถือว่า
ครับ สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
สิเป็นตัวใดก็เป็นสองตัวนี่ล่ะ
อยู่วนเวียนอยู่นี่ล่ะ
ในวันเรียนนี่นี่ล่ะ
เด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยนำ
ครับ เด็กน้อยก็น้ำหนึ่งครับ
นำหนึ่ง
เด็กน้อยก็ยำหนึ่ง
หรือสิ174
จับจังซี่ล่ะ
สามตัว
ไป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 ก็สิค่ะว่าซั่นยำอันนี้โอ้
ค่ะ
เขาได้ค่าบ่ล่ะครับบัดนี้
บ่เลยค่ะเลยเนี่ยแล่นหนีก่อนแล่นแล้วพอเขายำสิพอเผลอสิพศของนำแน่ก็สิ 74นี่สองตัวนี่ 74 09
อืม ครับพศเท่าใดครับ พศเท่าใดครับ พศ09ก็ตรงกันเลยครับ
มันพศ09
09นี่อายุจักปีล่ะครับคุณแม่ศรีไพร
อายุอันนี้50 58
58ปีบ่ครับ
58
อืมเขาว่าเขายำขาเนาะ
มันก็ยามขาผู้ชายก็ยามสั่นว่าเดี๋ยว
ครับ แต่ผมว่าย้านมาบ้านเลขที่บ้านเก่าอยู่ครับ72กับอายุนี่แหล้วมันเลขสวยงาม เนาะครับ
7 8 50 58
ครับ
58หันหลังได้เลย58มัน
ครับ
หลัง
ตามอยู่คุงวดแล้วครับ
58
58 85นี่ เนาะครับ
จ้ะ
จั่งใดอีกครับบาดนี้แม่ศรีไพร
เท่านี้ละฝันเท่านี้นะ
คนรู้จักกันบ่ล่ะครับ มายำขานั่นน่ะ
บ่แล้วบ่ฮู้จักเด้
จักมาแต่ทางใด
เอามาทางไหนยามแลนเลยนะแลน้กันหันเดียว
โอ เด็กน้อยส่ำใดจักปีกะว่าครับ
ว่าเด็กน้อยประมาณ ใหญ่เติบแล้ว
ใหญ่เติบเนาะเป็น
ก็ของโรงเรียนป.1 หั่นล่ะ
โอ้ป.1 ป.1 มันก็บ่ใหญ่แล้วครับ
ป.1
อืมอ้าวบ่เป็นหยัง
แล้วเนาะป. 1เนาะ
ครับๆครับ
7 ปีของ ป.1 นี่ล่ะแล่น
อ้าว บ่ครับ ก็ตัวเลขก็ตามนี่เนาะครับคุณแม่เนาะ
ตัวนี้ล่ะนี่แหละ
อื
เพราะว่ามัน7
มครับคุณแม่ศรีไพร
74 47นี่เด้
ครับ7447นี่ล่ะครับ
มักเบิ่งตัวนี้ล่ะมัก74
ครับ
ฝันบ่ยาวเนาะ
ฝันบ่ยาวครับ
พันบ่ยาว
ฝันสั้นๆค่ะ
แม่นๆ
ที่สั่น
อืม
แต่ช่วงหนึ่งเด้คันว่าอั่น อยู่เรือนเจ้าของเนาะมีผู้ชายมันคือบักเวียดนี่ล่ะ มันสีหน้าสิบ่ขาอยู่ในเรือนนี่นะ
ครับ
มันยังออกศูนย์เก่าหั่นเด้เฉยคือ90
บ่
ออกพศเนาะค่ะเนาะ
นี่เด้ เออว่าเฉยอยู่ว่าเขาเนาะโอ๊ยสิดาสิตาย
ค่ะ
<laughs> ยังออกเฉย
เคยฝันแบบนี้มาแล้ว
เคยฝันมาแล้วแล้วนี่
09ก็ต้องติดไว้นำเนาะบ่าวแอม
แม่นๆๆครับ
ค่ะ
เพราะว่า
แม่นๆครับ
คุณแม่เพิ่นฝันเกี่ยวกับจั่งซี้มันมักออกแต่ตัวนี้
ครับแม่นอยู่
อือ เอาหัวกลับ
ค่ะ
ครับ
ตัวเก่านี่
ตีลังกาเป็น6006ก็ได้
อะไรก็ได้
ครับแม่นเพราะว่าได้กลับเนาะ
ตัวเก่า ฟังเนาะเลขที่ตัวเก่านี่ฟันมาเมื่อเก่านี่ตัวกับฟันนั้นฟันนั้นมาเก่าก็ตัวนี้เคยเห็นว่าตัวนี้มานี่มันคือเก่าอยู่เนาะนี่เนาะเขาเลยว่านะยังคือเก่าอยู่ตัวนี้ว่าซั่นเขาก็ยังคือเก่าหั่นแหล้วเขาว่า
ค่ะ
อาจสิกลับหัวคือ
ฟัน
ครับ
บ่าวแอมว่าก็ได้เนาะ
อาจสิกลับหัวเป็น6006ก็ได้
ค่ะ
ครับ
คือ
คืออยู่เดะเนาะครับ
คือเนี่ยไว้บ้านเก่ามันคือเก่าอยู่ตัวเขานี่ว่ามันคือ
ค่ะ
อืม
เก่าอยู่ตัวนี่เขานี่ว่า
ครับ
เว้าเนี่ยบ่ไหลเด้เนาะ
เอาลองเบิ่งกับแม่ศรีไพรครับท่านผู้ชม
ลองเบิ่งลองเบิ่งลอง
ผู้เพิ่นอยู่เทิงภูเทิงเขาคือกันอีกผู้หนึ่งครับ
เรื่องเขาภูเขาแล้วอยู่ภู
มักสิมีเอ้าภูเขาแนวไหนครับคุณแม่เว้าแหน่
ภูเขาอยู่ห้วยภู
สูงเลยบ่ครับ
สูงแล้วไปกินเมื่อยนั่นติ
อยู่บ้านอยู่หั้นมีจักหลังล่ะครับ
มันเป็นทุ่งนามันเป็นไร่นามันเป็นเถียงนา
เป็นเถียงนาเป็นเถียงนาเจ้าของนี่ล่ะ
เถียงนาของ
โอ้
มันเป็นเถียงนา
ถึงว่าได้ชื่อศรีไพรเนาะครับท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆครับ
อาจารย์ก็สิจะไปมาอยู่นำพุ่นน่ะอาจารย์เพิ่นยังปลูกอยู่มีป่าติ แต่ว่าข้อยบ่ได้อนุญาตให้เพิ่นเพิ่นมันชมวิวมันสูงๆเนาะมันเป็นหินก้อนสูงขึ้นนะ
โอ้
ครูบาอย่าเฮ็ดครูบาอย่าเฮ็ดพระพุทธรูปขึ้นนะเพิ่นปั้นตัวทะลุขึ้นสูง
โอ้ ครูบาเพิ่นอยาก
ค่ะ
เพิ่นก็ตุ
ขอเฮ็ด
ครูบาวัดปุกวัดอันนี้นะอาจารย์กานนะนะ เพิ่นจะเฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดอันรูปภาพมันสูงให้คนเบิ่งหั่นนะ
โอ้วิวดีเนาะครับเนาะ
วิวดีมันวิวดีนะอันนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
อยู่ไห้ค่ะวิวดี
ค่ะ
นี่ล่ะครับอยู่ถ้ำอยู่ในไร่เทิงภูสูง
มันก็ผู้
ฝันดี
ฝันดีเด้อยู่หั่น
ครับ
งวดก่อนก็
มีแต่ทอง
ได้ยินข่าวว่า ถูกตัวใดคะ
ไม่09ไปกอดก็ 09ตัวนี้9 90ติดอยู่นี่90
09 โอ้ ค่ะ
9009ก็ บาดนี้09
เอ้ยวันนี้ก็มาสอของว่าซั่น
ครับผม อืม
ยันมาสอของนี่ล่ะ
อืม
งวดของหันถือ90งวดนี้มัก 09เพราะว่า
สู
ครับลองเบิ่งเนาะครับ FC ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ลองเบิ่ง
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ับ
ค่ะคุณแม่
ศรีไพร
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ศรีไพรครับท่านผู้ชมฝันว่าได้กลับบ้านเก่าครับบ้านเลขที่7272ครับพศเกิดนี่ก็09ครับตรงกับเลขมักเนาะครับเนาะบางหันออก90อาจสิมา09ก็ได้งวดนี้ครับท่านผู้ชมเด็กน้อยย่ำตีครับท่านผู้ชม FC แปลเป็นเลข3ตัวไปฝากเนาะครับท่านผู้ชม174 174อายุ58ปีครับหรือว่าอาจจะมาอายุก็ได้ครับ FC งวดวันที่16เมษายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ศรีไพรครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันพึ่งไปใส่ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ